เกมคู่แรกนะครับนี่เดี๋ยวอยู่หน้าโต๊ะเลยการเจอกันระหว่างสิงคโปร์กับไทยอันนี้เตะสนามหญ้าจริงนะครับ
ครับ
แต่สุดท้ายก็มีบอกว่าเล่นแง่ว่าไม่ให้ไทยซ้อมหญ้าจริง
ไม่ให้อะไรซ้อมอีก
บอกว่าซ้อมไม่ได้เดี๋ยวสนามมันช้ำ
ครับ
ตอนแรกมีการประท้วงว่าจะให้เตะจารันเบซาแต่ก่อนตอนแรก
ช้ำเลยผมเห็นจัดคอนเสิร์ตยังจัดได้เลย
โอ้ก็แล้วแต่เขาอะครับคือนี่แหละครับคือเสน่ห์ของบอลอาเซียนนะตุกติกตลอด
<laughs> แล้วแต่เขา นิดหนึ่ง
ครับ
สถิติที่เจอกันมาทั้งหมดเลยนะครับ 62 ครั้งไทยยังขี่อยู่เยอะ
ครับ ทุกรายการนะ
นะครับเราชนะอยู่ 33 ครั้ง
ครับ
นะครับเสมอกัน 18 แล้วสิงคโปร์เนี่ยชนะเรา 11 นะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยในทัวร์นาเมนต์รายการสำคัญๆเรามักไม่ค่อยชนะ สิงคโปร์
คือนัดสำคัญแต่ทำไม่ได้
ในช่วง โดยเฉพาะในช่วงที่เขาโอนสัญชาติเยอะๆเนี่ยนะครับสิงคโปร์ชุดนี้เนี่ยหมดยุคของการโอนสัญชาติแล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็หันมาเน้นเรื่องระบบทีมเวิร์กเป็นสำคัญนะครับก็มีโค้ชคือเบิร์นสเตน เป็นชาวเยอรมนีครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกตอนนี้ก็เทรนเยอรมันเป็นแชมป์โลกเนี่ยก็คงจะอาศัยแบบนี้
ใช่
นักเตะเก่าๆหลงเหลือไหมเจ
โอ้มีครับคือนักเตะเก่าๆเนี่ยก็จะมีกองหลังเนี่ยตัวสำคัญแบกกี้ไฟซานที่หน้าเหมือนคุณน้อยวงพรู
ฮะ
แล้วเป็นคนสำคัญที่ทำประตูในเกมที่ไทยแพ้ในรอบชิงเมื่อ2 ปีก่อนในเกมแรกที่เล่นที่จรัญเบซาอีกหนึ่งคนคือไคดูอัมรี
<laughs> ครับ ครับ
คนนั้นยิง2ประตูในเกมนั้นนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ไทยไม่ได้แชมป์เพราะกล่าวบ้านเนี่ยชนะลูกเดียวจากลูกมงเกียรติ
ครับ ใช่ใช่
นะครับตัวสำคัญ
นะครับ ส่วนทีมไทยเนี่ยนะครับซิโก้เขาบอกแล้วเกินว่าได้แชมป์ได้ไม่ได้แชมป์ไม่รู้
ครับ
นะครับแต่จะเล่นแบบวิ่งสู้ฟัดในทุกเกมคือหมายถึงยึดสูตรดรีมทีมสมัยก่อนที่เขาเล่นอยู่
ครับ
นะครับผมเชื่อครับว่าซิโก้นั้นซื้อใจ ของนักฟุตบอลได้และนักฟุตบอลชุดนี้ไม่มีดารา นะครับทุกคนจะช่วยกันเล่นเหมือนในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมานะครับและก็ค่อนข้างมั่นใจด้วยว่าจะทำได้ดีในเกมที่เจอกับสิงคโปร์คือ
ครับ
ทีมชาติไทยเชื่อว่าปิดประตูแพ้สิงคโปร์ครับคุณเจ
ครับ
แต่จะชนะหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความเด็ดขาดและเฉียบขาดของกองหน้า ซึ่งก็มีทั้งมงคลทศไกร
ครับ
กีรติเขียวสมบัติ
ชัยรงค์ทาทองสมปองสอเลบ
และอีกคนนึงนะอย่ามองข้ามประกิตดีพร้อม
ตัวสอดแทรกนะครับ
ถูกต้อง
ฟอร์มในการอุ่นเครื่องดีมาก
ดี
นะครับ
นะครับ
เป็นการเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่แต่ผมมองว่าฟุตบอลอาเซียนนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องของการเคลื่อนที่เนี่ยเป็นจุดอ่อนของฟุตบอลในโซนอาเซียนซึ่งไทยชุดนี้ผมเห็นในเอเชียนเกมแล้วก็ติดตามฟอร์มทีมชาติอื่นมาเยอะแยะแล้วการเคลื่อนที่สู้ไทยไม่ได้ครับการเอาบอลความเร็วผมว่าตรงนี้แหละจะเป็นจุดแข็งที่ไทยน่าจะเอาตัวรอดได้แต่อย่างที่พี่บีบอกนะครับมันไม่ใช่งานง่าย
ครับ ครับ ใช่ก็เจอเจ้าภาพอ่ะ
คือ เขาไม่กลัวไทยแล้วอะเดี๋ยวในทุกชาติอะ
ครับ
มันเลยเป็นปัญหาที่ทำให้แรงฉีดเวลาเล่นกับไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะเล่นดีกว่าทีมอื่น
ครับ
เน้นเป็นพิเศษพี่บีครับคิดว่าผลการแข่งขันอีกสักรอบนึงครับโอกาสที่ไทยจะเก็บ3คะแนนถึงขั้นนั้นไหมในเกมแรก
ก็มีโอกาสสูงนะครับผมมองว่า แบบฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแหกนะ
ครับ
ไทยชนะ 2-0 ครับเป็นสกอร์ยอดฮิตของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
อ๋อจริงๆแต่บอลนี่เกมรับถือว่าใช้ได้นะครับคือเล่นเกมบุกดีแล้วกองหลังก็เล่นค่อนข้างขาดง่ายๆ
ประมาณนี้ ผมมองว่าเกมที่2ยากกว่าเกมแรก เกมที่2ที่จะเจอกับมาเลเซียจะยากกว่า
ครับ
ด้วยสนามหญ้าเทียมด้วยนักเตะความเก๋าของนักเตะมาเลเซียยากกว่า
ครับ ต้องแจ้งนะครับว่า2เกมหลังในเล่นที่จรัญเบซาสนามหญ้าเทียมสิงคโปร์ซึ่งเป็นเจ้าภาพร่วมเขาจัดไว้อย่างนั้นนะครับพี่บอกแล้วว่าไทยโอกาส3คะแนนมีแน่ๆ
แต่เกมแรกจะง่ายกว่า ใช่ครับ
ข่าวเข้มเกมบอล